สวัสดีครับผมข้าวนะครับ วันนี้มาอยู่กับวันเกิดของ Megumin ก็เลยจะมาเปิดเป็นพิเศษหน่อย ตอนนี้อยู่กับ ID 2 นะครับ ตอนแรกสุ่มไปก็เกลืออยู่เหมือนกัน มี 105 กับ 5,000 รูบี้ ดูซิว่าจะได้ไหม เดี๋ยวสุ่มสัก 5 รอบก่อนแล้วเดี๋ยวเป็น เข้าเกมใหม่เป็น Megumin แล้วกัน ไหนๆก็เป็นวันเกิด Megumin แล้ว ก็คิดว่าน้องก็น่าจะมาอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าแต่แรกผมก็ ชอบ Megumin อยู่แล้ว ตั้งแต่ดูรอบแรกนะ ถึงจะไม่ใช่แฟนตัวยงอะไรขนาดนั้น สุ่มไปแล้ว 3 รอบใช่ไหม รอบที่ 4 ยังคิดอยู่ว่าจะใช้รูบี้ดีไหม คือถ้าได้มาก็ คือมันดีแหละ แต่ว่าจะแบบ ชั่งใจว่ามันจะเกลือหรือเปล่า มา กดยกเลิกไปแล้ว แต่ผมค่อนข้างเชื่อกับการเข้าเกมเป็น Megumin ร่าง9ดาวกัน ไปเข้าเกมมาใหม่แล้วครับ เป็น Megumin ร่าง9ดาว ตัวเลือกหน่อย ดูซิว่าของจริงหรือเปล่า ไม่รู้ทำไมนะ แต่ว่า ใจมันบอกว่าร่าง9ดาวมันใช้ได้ เดี๋ยวอันนั้นมันระเบิด นี่มันน้ำแข็งเลย ทำไม ไอดี2มันไม่ได้มาหลายเดือนไง มันก็เลยอยากได้จัดๆ คือได้มานอกจากสะสมก็ เอามาไต่ PVP ได้ด้วย โอ้รถเข็นกุ๊กไก่ รอบที่3 11 12 13ป่ะ น่าจะสุ่มสัก เท่าไหร่ดี 50 ตัวก่อนละกัน นาวิกโยธิน 2 รอบหรือเปล่าจำไม่ได้ มา Megumin มา วันเกิดแล้วนะ อยากจะสุขสันต์วันเกิดให้ก็ต้องมานะ รู้เปล่า Mega Machine ไหมล่ะ รอบสุดท้ายครับ ไม่ต้องกดยกเลิก ด้วยความเชื่อว่าน้องจะมา เดี๋ยวปักเค้กให้เลยวันนี้ถ้าเกิดมานะ โอ้เปิดด้วย7ดาว จบด้วย7ดาว แต่เป็นกบด้วยนะ เหลือแค่55ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ไง งั้นไป ID 3ต่อครับ ได้มา2ตัว คราวนี้เป็น ID 3บ้างครับ ฉลองวันเกิดเมกุมินกัน ตู้บนมี212สุ่มสัก50ตัวกันแล้วกัน กดยกเลิก เพื่อความสบายใจ 13 หรือเปล่า หรือว่าขาด อันที่3ตอนนี้เข้าเกมเป็นเมกุมินร่าง hyper ครับ ตอนนี้ รอบแรกผ่านไป คือตอนไม่กดยกเลิกอะมันดูวิวๆยังไงไม่รู้ เหมือนว่าแบบมันได้สุ่มน้อยอะ พอกดยกเลิกแล้วเหมือนแบบหลอกตัวเองได้ อมยิ้มกะโหลก มา ไม่ต้องกดยกเลิกแล้วกัน เสียเวลา รอบที่3ถ้าเข้าเกมเป็นเมโกมินไม่ work อาจจะไปเข้าเป็นอควาแทนหรือเปล่า ไอดีนี้มี หินปลุกพลังน่าจะประมาณ11ชิ้นละมั้ง ถ้าได้มาก็ทำเป็น9ดาวแน่นอน เจสสิก้าถือคาถาเหมือนกัน ไม่เอาดิ วันเกิดน้องเราจะไม่ได้จริงหรอ ผมไปนั่งเข้าเกมมาใหม่ประมาณแบบ10นาทีครับ หาเมโกมินร่าง9ดาวไม่ได้เลย เลยเข้ามาเป็นแบบเมโกมินร่างธรรมดาแทน 10นาทีคือรีเกมประมาณแบบ100รอบอะไรเงี้ย แล้วก็หาไม่เจอเลย ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแบบ คนเข้าเป็นเมโกมินร่าง9ดาวเข้าไปหมดแล้วแต่น้องก็เลยยังอยู่กับคนเข้าเกมอยู่อะไรเงี้ย ถ้าคนเข้าเกมออกเมโกมินร่าง9ดาวก็จะแบบไปหาคนอื่นต่อได้ อะไรอย่างงี้ แต่คือไม่น่าเชื่อแบบ100รอบเนี่ยยังหาไม่เจอ ดูซิว่าร่างธรรมดาจะขลังหรือเปล่า อีกแค่2รอบเท่านั้นโอ้โหแล้วคือ แม่มดกับคาถา นี่ล้อเลียนกันชัดๆ คือเมื่อกี้กำลังแบบใจเต้นเลยว่าจะได้หรือเปล่าใช่ไหม พอไปออกเข้าเกมใหม่มารู้สึกแบบ ว่างเปล่าอ่ะตอนเนี้ย อัศวิน อารมณ์หายหมดเลย กลายเป็นคนง่วงซะงั้นตอนนี้ ยังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีเพราะว่า จริงๆเพิ่มโอกาสอะ มีแค่4 ทุ่มวันที่4เท่านั้น ถ้างั้นก็ ไปต่อแล้วกัน13รอบ มาเพิ่มโอกาสตั้งเยอะ แบบนี้ก็ต้องมาแล้วหรือเปล่า คือนอกจากคนดูดูแล้วจะง่วงอะผมก็ง่วงเหมือนกันเนี่ยตอนนี้ มีอยู่157ตัว น่าจะสุ่มให้เหลือสัก120ตัวแล้วกันเนาะ ไหนๆเพิ่มโอกาสเดี่ยวแบบนี้จะหายาก ก็ต้องแบบ ลงทุนกันสักหน่อย ไม่ต้องยกเลิกแล้ว แบบธรรมดาเลยเสียเวลาคนดู ไหนจะมาไหม เลือดร้อนไหมล่ะตอนนี้ ยังไม่อยากสุ่ม300อ่ะอยากจะเก็บไว้ก่อน ถ้าเราลงทุน300อ่ะ ถ้ามันได้ก็ดีไง แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ตอนที่เพิ่มโอกาสเดี่ยวขนาดเนี้ยคือแบบ มันก็จะ ซึมๆหน่อยๆหรือเปล่า หรือว่าจะไปเข้าเกมให้ได้เป็นเมกุมินร่าง9ดาวดี ต่อยสัก10นาทีอะไรอย่างนี้ รอบที่เท่าไหร่ไม่ได้นับแล้ว เราต้องมีความเชื่อ มาน้องเดี๋ยวทำเป็น9ดาวเลยถ้าน้องมานะ โอ้โห โอเคมีคาถาเหมือนกันได้ สู้เอาดิ ดวงคนเราก็นะ จะอวยพรคนดูยังไงในเมื่อคนสุ่มยังสุ่มไม่ได้เลย เดี๋ยวเลิกก่อน 12 รอบเพราะว่าน้องเกิดเดือน12มาน้อง มาแล้ว มา โอ้โห เอาไงดีนะ เข้าเกมเป็น เมกุมินร่าง8ดาวธรรมดา ก็ ลุยเลยแล้วกัน8 9 10 11 12อ่ะ เดือน12 1 2 4กด1 2 3 4กด เอ๊ะไซมอนนี่น่าคุ้นๆ1 2 3 4ปึ๊บ แจกใบเหลืองมาก่อน หรือว่าเราจะโดนการตลาดนะ แดงเหมือนกันเลยด้วยขาดอีกแค่3ตัว โอ้ ชาวร็อกไหมล่ะ อีก2ตัว คือคนเรามันต้องมีความเชื่อใช่ไหมล่ะ สุดท้ายมา โอ้แชมเปญ ครบรอบ3ปีไหมล่ะ ไหนๆมาขนาดนี้ละอีกสัก10ตัวไปเลย สรุปคือโดนหลอกนะ แต่ก็ต้องมีแหละคนที่สุ่มได้อะ โอ้แชมเปญได้ ไปสุ่มตู้ล่างไหมลองดู ฮึบ โอ้ลีโอนาร์ดได้มา3ตัวแล้วมั้งวันนี้ สุ่มตู้ล่างอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปจบกันที่ตู้ของ Happy Birthday รอบสุดท้ายของวันนี้ ไปสุ่มอีกทีหนึ่งก็ น่าจะตอนปลายเดือนแล้ว โอกาส 1.76% รวมล่าง อัลตร้าด้วยก็เป็น 2% พอดี ถือว่าเจ็บตัวกัน เยอะอยู่เหมือนกันนะไอดี3วันนี้ โอ้ สีแดงเหมือนกันเลย เอายังไงดี ถ้าเราพอเราก็จะเจ็บแค่นี้ แต่ถ้าไปต่อเราอาจจะได้ก็ได้ ลีลาเยอะไง สรุปเข้าเกมไม่ work เลย อีเมะ อีก5ตัวสุดท้ายละสัญญา ไม่ได้ก็ เดี๋ยวไปรอ rematch ตอนกลางเดือนแล้วกัน ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าสุ่มไปกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31ตัวเหรอ ประมาณนั้นมีตั๋วกับ รูบี้ด้วย ถ้างั้นก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่ใช่วันของเรา เราไว้เจอกันตอน อาจจะมีรีวิวหรือว่ากาชาตอนกลางเดือนนะ งั้นก็ไปแล้ว ขอให้โชคดีนะครับ บาย